ส่องสวนทุเรียนแปดไร่เวียร์ผลผลิตงอกงามสมเป็นเศรษฐีที่ดินตัวพ่อ เป็นพระเอกติดดินใช้ชีวิตแสนเรียบง่ายจริงๆสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ช่วงนี้ถูกจับตาเรื่องของความรักกับแฟนสาวนอกวงการอย่างมาก หลายคนลุ้นว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่า ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังเป็นกระแสข่าว หนุ่มเวียร์ก็ไม่ได้ออกมาพูดหรือชี้แจงแต่อย่างใดล่าสุดมีคุณแม่พลอยไพรินแม่ของหนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพลูกชายพร้อมเนื้อทุเรียนจานโตกับแคปชั่นระบุว่าเป็นทุเรียนจากฟาร์มคณารศอือหือ ทั้งหล่อแถมรวยมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มเวียร์ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าไปควานซื้อที่ดินไว้เยอะมากๆ แทบจะทุกจังหวัด หนึ่งในนั้นคือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทำสวนทุเรียนสวนเงาะมีลองกองมะม่วงเบาๆรวมกว่าแปดไร่ ซึ่งตอนนี้ก็ออกผลผลิตทุกปี งานนี้จะเรียกเสี่ยเวียร์ก็ไม่ติดใช่ไหมเอ่ย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ